พิธีพระราชทานเพลิงศพดร.ศาสตราเช้าเที่ยงที่จังหวัดราชบุรีค่ะมีผู้มาร่วมงานจำนวนมากบรรยากาศบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมานายสุเทพ โกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพของดร.ศาสตราเช้าเที่ยงอายุ สามสิบสอง ปีนักวิจัยสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถเก๋งยี่ห้อ Honda Civic หมายเลขทะเบียนดชดาวแหวนแปดสี่หกหนึ่งกรุงเทพมหานครซึ่งมีสาวอายุ สิบเจ็ด เป็นคนขับขี่เฉี่ยวรถตู้โดยสารบนทางด่วนโทเวเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเก้ารายหนึ่งในนั้นคือดร.ศาสตราและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหกคนซึ่งญาติได้นำศพกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดเกาะนามาทาเขตเทศบาลเมืองราชบุรีโดยมีเพื่อนที่ร่วมงานอาจารย์นักศึกษาจากสถาบันที่ดร.ศาสตราเคยร่ำเรียนมารวมทั้งญาติมาร่วมงานจำนวนมากท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าของเพื่อนๆและบรรดาญาติของดร.ศาสตราโดยนางสาวทวินเช้าเที่ยงอายุ หกสิบสอง ปีมารดาบุญธรรมของดร.ศาสตรานั่งร่ำไห้ตลอดเวลาเพราะอาลัยกับการจากไปของบุตรชายบุญธรรมและไม่มีญาติของสาว สิบเจ็ด ที่เป็นต้นเหตุให้ดร.ศาสตราเสียชีวิตมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพดังกล่าวแม้แต่คนเดียว
ฌาปนสถานแห่งนี้แล้ว เพื่อขออโหสิกรรมต่อท่าน กรรมใดที่เราทั้งหลายได้ระลึกล่วงเกินท่านด้วยกายกรรมท่านเจ้าคุณพระกิติสารเวทีเจ้าอาวาสวัดเขาวังพระอารามหลวงได้กรุณาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเป็นลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ นะครับการกล่าวไว้จะแล้วให้พระก็ได้ อ่านข่าวคุย เราก็ต้องกราบขอบคุณท่าน